สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆป้าๆน้าๆอาๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ กรมประมงของชลบุรีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กรมประมงของชลบุรีนะครับ วันนี้ผมจะ มาดูปลาพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานิลนะครับ จะมาหาความรู้เกี่ยวกับ นิสัยของปลานิล ผมจะหาความรู้ในส่วนนี้เพราะว่าผมจะ นำความรู้กลับไปใช้อยู่ที่ทุ่งนาผม จะหาความรู้ว่าทำไมเวลาเราเลี้ยงปลานิลแล้วปลานิลไม่โต ปลานิล หายไปไหนเวลาปล่อยแล้ว มันไม่อยู่ที่บ่อ แต่ส่วนนี้คือเป็นอยู่ที่บางพระนะครับของจังหวัดชลบุรี เดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆเดินหาข้อมูล กันเลยนะครับ เชิญครับ สวัสดีนะครับน้าสวัสดีครับน้าชื่ออะไรครับ
วิรัต พงษ์เอี่ยมครับ
วิรัตนะครับ ที่นี่คือกรมประมงของชลบุรีใช่ไหมครับ
ครับ
ปลานิลเนี่ย มันใช้เวลานานไหมกว่าขายได้ครับเป็นกิโลเนี่ย
อ๋อก็ประมาณ3-4 เดือนนะครับ
3-4 เดือน
ครับ
ครับ มันมีโรคอะไรที่แบบว่า มันเป็นอุปสรรคต่อการเลี้ยงครับ
ก็เป็นแบบเชื้อราไอ้ อะไรปิงอะไรปิงใสปิงอะไรพวกเนี้ย
ครับ มันเกิดมาจากบ่อหรือว่าเกิดมาจากการ
น้ำ
น้ำอ๋อ อย่างบางพระนี่เพาะจากตรงนี้แล้วก็ลงไปปล่อยใช่ไหมปลานิลที่นี่ใช่ไหมฮะ
ถ้ามี
ใช่ไหม
แบบปล่อยปลาแล้วก็บางทีเราก็ไปปล่อย
อ๋อครับ
วันพ่อวันแม่อะไรเงี้ยเราก็ปล่อย
อ๋อตามวันสำคัญ
ครับ
วันพ่อวันแม่ อย่างที่ผมเคย ถามน้าว่าอยู่บ้านเนี่ยเวลาซื้อไปแล้วไปปล่อยเนี่ยปลานิลมัน หนึ่งอะมันไม่เจอปล่อยลงไปแล้วไม่รู้หายไปไหน <laughs> ผมก็เลยอยากมาหาความรู้ว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกอะไรมันมีศัตรูใช่ไหม
ครับ
ปลากิน
ครับเนื้อ
เขาเรียกอะไรปลากินเนื้อ
ปลากินเนื้อ
ปลากินเนื้อเป็นศัตรูของปลานิล ปลาดุกใช่ไหมครับ
ครับ ปลาดุกมันยังกินกันเองเลย
อ๋อ ที่บ่อนี้มีปลาดุกใช่ไหมที่เลี้ยงเป็นหนวดนะฮะ
ครับตรงนั้น ฮะ
อ๋อเป็นหนวด
ตอนตรงที่มีอวน
อ่าครับครับอ๋อ
ถ้าไม่กันนกกระยางก็ลงจิก
นก อืม มันเลี้ยงแล้วมันไม่ได้กินมันสักทีอ่ะพูดง่ายคือเราอยากกินเลี้ยงเพื่อบริโภคในครอบครัวเศรษฐกิจพอเพียงเงี้ย แล้วชาวบ้านเขาก็บอกว่าเลี้ยงปลานิลแล้วไม่ได้กินเขาเรียกคล้ายๆกับว่าเลี้ยงแล้วมันไม่ได้ตัวมันไม่รู้มันหายไปไหนซื้อจากกรมประมงบ้างหรือกรมประมง เขามาแจกเงี้ย ไม่ปล่อยแล้วไม่เจอไม่รู้หายไปไหนก็เลยอยากมาสอบถามข้อมูลจากตรงนี้ก่อนผมจะหาข้อมูลเยอะๆเรื่อยๆแล้ว นำไปปรับใช้ที่บ้านนะครับ อยากรู้ปัญหา
แล้วเมื่อเช้าเจอผอเขาปะ
ไม่ฮะผมเพิ่งเข้ามาเนี่ย
นะ
ครับผอก็จะเขาเข้ามาใช่ไหมครับ
ไม่ผอเขาอยู่บ้านพัก
อ๋อบ้านพักครับ
เรานึกว่าเมื่อเช้านึกว่าเจอกัน
ครับผมเพิ่งเข้ามา
เห็นเพื่อนบอก
เดี๋ยวผมจะ ค่อยเข้ามาเรื่อยๆนะครับข้อมูลเรื่อย
เนี่ยถ้าวันธรรมดาน่ะ
ๆ <laughs> อ่า
ปรึกษาได้เลย
ครับครับเราต้องมาวันธรรมดานะ
เพราะ ครับเขาจะมีคนเชี่ยวชาญเขาจะแนะนำ
ครับ
ทุกอย่างเลย
อืม เรามาถ้าเรามาเจอ
เนี่ยฮะ
ท่านที่ไหนที่นี่เลยเดินของห้องนี้
ครับเข้าไปห้อง
ครับผม โอเคครับ
ติดต่อครับผม
ขอบคุณครับนะ
ครับ
รับพันธุ์สัตว์น้ำ นี่ครับ เป็นฟาร์มนะครับ อันนี้คือลูกปลานิลครับนี่พร้อมจำหน่ายอยู่ตรงนี้ อาจจะมองไม่เห็นนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ลอยอยู่นั่นนะ ครับลูกปลานิลครับ ช่วงนี้ถ้า ใครสนใจก็มาสั่งซื้อหรือมาซื้อที่กรมประมงชลบุรีได้ครับ นี่ไปดูตัวใหญ่ครับตัวใหญ่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ จะเลี้ยงในบ่อปูนซีเมนต์นะครับ จะเปิดออกซิเจน นี่ครับ อาจจะมองไม่เห็นน้ำอาจจะค่อนข้างสีคล้ำๆ อันนี้คือออกซิเจนนะครับ มีหลายบ่อครับเดี๋ยวพา ไปดูบ่อที่เห็นชัดๆ โอ้นี่ครับ เมื่อกี้ได้ถาม น้าเขาบอกว่าตัวใหญ่ๆเนี้ยก็จะโละ เป็นรุ่นๆไป พ่อพันธุ์ใหญ่ๆนี้ก็จะปล่อยลง อ่างเก็บน้ำบางพระ ก็จะเลี้ยงรุ่นใหม่ขึ้นมา มองไม่ค่อยเห็น มองไม่เห็นนี่ครับนี่ ลอยนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกระชังปลานะครับที่อยู่ในอ่างครับอันนี้คือแหล่งเพาะ พันธุ์แม่พันธุ์ปลานิลนะครับ หลายบ่อนะครับ หลายบ่อครับว่า เดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งครับจุดหนึ่ง นี่ครับ ระบบ ฟักไข่ปลานิล ปลานิลจะวางไข่ประมาณ อายุ 4 เดือนนะครับเมื่อสมบูรณ์ เพศปลาบางตัวจะ ขุดหลุม ขุดหลุมสร้างรัง นะครับขุดหลุมสร้างรังนะครับเพื่อจะวางไข่ โดยปลาตัวผู้จะใช้หางพัด ให้ปาก กัดตามตัวปลา นี่ครับไข่จะอยู่ในปาก ไข่ของปลานิลอยู่ในปากนะครับ ปลานิลเพศเมียอวัยวะเพศจะมีลักษณะกลมใหญ่มีช่อง เปิดเป็นขีดกว้างตรงกลาง นี่ไง เพศผู้จะมีอวัยวะเพศลักษณะเรียวยาว นี่ครับอันนี้คือผู้อันนี้คือเมียนะครับ สังเกตง่ายๆครับ ตัวเมียจะสั้นๆนะตัวผู้จะยาวๆนี่ครับตัว นี่ครับนี่ครับนี่เลยครับลูกปลานิลครับ นี่ครับอนุบาลครับ โอ้โหมหัศจรรย์ครับ อันนี้มันลอยอยู่ในออกซิเจนนะครับ โอ้สุดยอด นี่ครับโอ้โหลูกปลานิลนะครับเนี่ย ดู ยาวถึงนู่นนะครับ นี่คือวิธีการเพาะอนุบาลนะครับ อันนี้เป็นไข่ครับนี่ไข่นะครับ แต่ตัวเมื่อกี้เนี่ยเป็นตัวแล้วครับ ตัวเนี้ย เริ่มเป็นตัวแล้วครับเนี่ยเป็นตัวมีหางแล้วครับ โอ้มองไม่เห็น อันนี้มีหางมีหัวนะครับ แต่ส่วนตรงนี้ ยังเป็นไข่กลมๆอยู่เลยนะครับ นี่ครับ ไข่นะครับนี่ไข่ โอ้น้ำหมุนเวียนครับนี่ครับ ให้น้ำไหลหมุนเวียนนะครับ นี่คืออนุบาลนะครับอนุบาลปลานิล เปิดน้ำให้ไหลเวียนตลอด ต่อมาครับหลังจากอนุบาลตัวนี้เป็นตัว อันนี้เป็นตัวแล้วนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่า เนี่ยตัวเล็กๆนะครับเห็นไหมลอยนะครับเป็นตัวแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับนี่ ครับ เลี้ยงไว้ในบ่อซีเมนต์ อันนี้คือการเพาะปลานิลนะครับ อันนี้เป็นลูกเล็กนะครับเนี่ยลอยอยู่นี่ครับ การที่เราจะทำอะไรเราต้องหาความรู้ให้กับตัวเองครับให้รู้ให้ลึกซึ้งนะครับ นี่ครับ ดูครับ นั้นภูเขา ลงมาก็เป็นกรมประมง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแม่น้ำบางพระ นะครับเดี๋ยวผมจะพา เดินดูรอบๆนะครับ ไปกันเลยครับ ครึ้มฝนแล้วนะครับดู อันนี้น่าจะเป็นบ่อปลาทั่วไป สวัสดีครับนะ อันนี้เดินไปได้ไหมครับ
พานนะครับ
นี่ฮะตรงนี้ฮะเดินไปได้ไหมฮะ
เดินบนสะพานอย่างเดียว
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมครับโอเคขอบคุณครับนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น โรงเก็บ อาหารสัตว์น้ำ นี่ครับ ยี่ห้อนี้คงรู้ดีครับ CP อันนี้เขียนป้ายบอกว่าอันนี้เป็นสะพานครับเราจะเดินไปนู่น เลยนะครับเราจะเดินไปแต่ว่าเขาบอกว่าระวังไฟดูดขออนุญาตพี่เขาแล้วนะครับ พี่เขาบอกเดินไม่ได้ ไงวะ ลองข้ามด้วยกัน อึ๊บ ไป โอ้ต้นไม้ใหญ่ครับยืนตาย โอ้ โอ้ นู่นครับ อ่างเก็บน้ำบางพระ ผักตกครับ สะพาน พี่บอกว่าสามารถเข้ามาดูมาชมสถานที่นี้ได้ครับเป็นแหล่งเชิง ท่องเที่ยวไปในตัวครับ อ๋อเจอแล้วครับ อันนี้จะเป็น เด็กใกล้นู้นครับ กระชังปลาครับเดี๋ยวผมจะ เดินไปสะพานนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะลงมาดูกระชังปลา ที่เขาเพาะไว้ครับ เดี๋ยวจุดนั้นเดี๋ยวผมจะไปอีกทีหนึ่งนะครับ ธรรมชาติครับสวยงาม อ่างเก็บน้ำบางพระอยู่ที่กรมประมงจังหวัดชลบุรีนะครับตอนนี้ ดูครับนกกระยาง ตัวใหญ่ ดูทิวเขารอบๆครับ โอ้นกบินไปแล้วครับ ส่วนตรงนี้ผมได้ขออนุญาตพี่เขาได้เดินมานะครับถึงจะได้เดินมาได้ กระชังปลาครับ อันนั้นมีเรือครับมีเรือ พี่เขาบอกว่า เขามาถ่ายละครหรือเปล่าไม่รู้พี่บอก เครื่องบินครับเครื่องบิน นี่ครับปลานิลแถวชลบุรีก็จะเอามาจากตรงนี้แหละครับ เป็นแหล่งต้นกำเนิดของปลานิลแล้วก็ จำหน่ายออกไปขายพันธุ์ปลาบ้างลูกปลาบ้างนะครับ ผมเอาความรู้ส่วนเนี้ย หาความรู้ให้กับตัวเองแล้วก็ไปปรับใช้ในที่ทุ่งนาของผมนะครับ ถ้าเราไม่หาถ้าเราไม่รู้ปัญหาเวลาเลี้ยงมันก็จะเกิดปัญหาเยอะ ต้องหาความรู้เยอะๆครับ เพื่อเอาไปปรับใช้กับส่วนของตัวเองครับ นี่ครับสวยงามเลยนะครับเนี่ยดูสะพานตัวนี้น่าจะ กิโลหนึ่งได้ครับ เดินถอยหลัง นี่ครับบนท้องฟ้าก็จะมีนก บิน อย่างอิสระเสรีภาพ ข้างล่างแม่น้ำก็จะมีปลา ที่แหวกว่าย ด้วยความสบายใจ ครับ โอ้โห ภาพนี้ถ้ามีกล้องดีๆนะผมเห็นนกเรียง ยืนเรียงกันบนนี้ครับราวสะพานครับ สีขาวด้วยนะครับสวยเลยนะครับเนี่ย ถ้าผมเดินไป นี่ครับบินไปแล้วครับนี่ฮะ เห็นเรือนั่นไหมครับ เรือนั่นน่าจะเป็นการถ่ายละครนะครับเพราะว่าเห็นอุปกรณ์ การถ่ายละครอยู่บนเรือครับมีไฟมีไมค์ สงสัยจะเป็นดารานะครับเนี่ย ดาราเนี่ยครับนั่งอยู่บนเรือ นี่ก็คือกรมประมง ของจังหวัดชลบุรี ผมมาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงปลานิล ว่า ปลานิลเลี้ยงยังไง นะครับ ผสมพันธุ์ยังไงเพาะพันธุ์ยังไง ปลานิลจะมีสองแบบครับแบบว่าปลานิลแท้กับปลานิลเทียมปลานิลแท้ก็คือ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ไม่เป็นหมันแต่ที่เขาเพาะขาย ตามกรมประมงต่างๆนั้นที่แจกจ่ายไปให้กับชาวบ้านก็จะเป็น ปลาที่เป็นหมันนะครับก็คือไม่สามารถ เกิดลูกได้มีไข่แต่เกิดลูกไม่ได้นะครับ การที่เราจะเอาไปเลี้ยงก็คือมีทางเดียวคือมาซื้อนะครับซื้อ ลูกของปลานิลไปเลี้ยงนั่นเองนะครับนี่ครับ ดูครับธรรมชาตินะครับ ที่บางพระนะครับตอนนี้ลมเย็นสบายมากเลยครับ เย็น ขนาดแดดร้อนๆนะครับแต่ว่าลมพัดมาเนี่ยเย็น สบายเลยนะครับ นู่นครับ เดี๋ยวดูนู่นนะครับ เขาถ่ายละครกันอยู่นะครับเรือนะฮะ ผมก็ไม่ได้เป็นการรบกวนอะไรของเขานะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องของผมก็จะ หาของดีครับเกี่ยวกับเกษตรพอเพียงเพราะว่าผมได้มาอาศัยอยู่ที่ชลบุรีนานๆได้กลับบ้านไปผมจะนำความรู้จากแหล่งของชลบุรีเนี่ย ที่เขาเจริญแล้วผมจะกลับไปปรับใช้กับที่บ้านผมเพื่อให้เกิดรายได้ให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับปลูกข้าว ทุกอย่าง ผมจะ เสาะหาความรู้จากชลบุรีในส่วนที่ผมอยู่ครับ แล้วปี2ปีแต่ละปีผมจะกลับบ้าน1ครั้ง2ครั้งเนี่ย ผมก็จะกลับไปพัฒนาในทุ่งนาของผมนะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อไปผมจะพาไปดูกระชังปลานะครับ พี่เขาบอกว่าลงไปดูได้ ส่วนที่ผมมานี่ผมขออนุญาตพี่เขาเลยนะครับพี่เขาบอก เข้ามาดูได้เข้ามาชมได้ครับ ไปกันเลยครับ มาถึงนะครับจุดนี้ก็กระชังอนุบาล ลูกปลานิลนะครับจะเป็นกระชังแบบธรรมชาติเลยนะครับ จุดแรกที่เราไปดูนั่นก็คือเลี้ยงแบบ บ่อปูนครับ แต่นี้เป็นบ่อแบบธรรมชาตินะเป็นกระชังเลยนะครับอนุบาลกระชังปลานิลนะครับ ผมจะลงไปดูนะครับ ทางลงก็จะ ลำบากนิดนึงนะครับ เป็นแพเป็นสะพานไม้ครับ เดินก็ ระวังหน่อยนะครับ มีเครื่องปั่น ออกซิเจนนะครับเสียงดังหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ามีปลาหรือเปล่านะครับ แต่ก็ เดินได้นะครับตามไม้นี่แต่ก็ระวังหน่อยนะครับ เป็นลูกปลาน่าจะอยู่ใต้บ่อนี่ครับตรงนี้น่าจะมีเพราะว่ามีออกซิเจน นี่นะครับ เขาคงไม่ขึ้นมาให้เราดูนะครับ เขาน่าจะอยู่ตอนลึก อันนี้ก็ช้างปลาอยู่ที่บางพระนะครับ แต่ก็บ่อนี้ไม่ค่อยเห็นปลานะครับ แต่คงจะอนุบาลไว้ตรงนี้ครับเล็กๆนะครับ มองใกล้ๆไม่เห็นครับ เล็กมากครับมองไม่เห็นนะครับ เสียดายนะครับ กระชังนี้ก็จะมีตะข่ายนะครับ ตะข่ายนี้เอาไว้นี่นะครับ เอาไว้กั้นนกนะครับไม่ให้นกลงมากินลูกปลานั่นเองครับ โอ้นี่ครับ นะลูกปลาครับลูกปลาครับเยอะเลยครับ ลูกปลานิลครับ อันนี้อนุบาลแบบธรรมชาติครับ อันนี้จะใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ลูกใหญ่แล้วนะครับเนี่ย เครื่องทำออกซิเจนครับ เสียงดังหน่อยนะครับ โอเคไปขึ้นนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ตั้งกล้องให้มันต่ำลง คลิปนี้ก็มาหาความรู้เกี่ยวกับ ปลานิลนะครับ เขาเรียกอะไร วิถีชีวิตของปลานิล แล้วก็ การดำรงชีวิตของเขาว่าเราจะเลี้ยงมันยังไงให้มันโตที่ทุ่งนาเราก็มาหาข้อมูลจาก กรมประมงนะครับ แต่วันนี้เป็นวันเสาร์ครับ น้าเขาบอกว่า ถ้ามาวันปกติจะเจอผอ.เขาจะให้ความรู้ที่เยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาใหม่ นะครับ ที่กรมประมงของจังหวัดชลบุรีครับที่ บางพระนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ เรื่องราวของ เกษตรพอเพียงครับ